การเปลี่ยนทางบอลโดยใช้ฝ่าเท้านะครับ การเปลี่ยนทางบอลโดยใช้ฝ่าเท้านะครับ ถ้าพวกเรา ฝึกฝนบ่อยๆนะครับรับรองนะเวลาแข่งขันจริงเราสามารถนำไปใช้ได้นะครับเทคนิคไม่ยากนะครับเรามีหลายวิธีนะครับการเปลี่ยนทางบอล นะการไขว้นะหรือว่าการหยุด หรือว่าการหมุนเทิร์นนะเราทำมาแล้วแต่วันนี้ นะเราดูช้าๆใช้ฝ่าเท้าทำไงเลี้ยงเข้ามานะฮะกดลูกบอล นะ อ่าแล้วก็ไปต่ออ่าดูนิดนึง อ่าช้าๆนะครับ เลี้ยงมาเลี้ยงมาเฮิบเฮิบกด อ่าทำต่อเนื่องนะครับ อ่าดูอีกทีหนึ่งช้าๆเลี้ยงมาเลี้ยงมาเฮิบกดลูกบอลไปต่อ อ่า เป็นไงครับ ทำได้ไหมครับ พร้อมไหม อ้าวไปประจำที่แล้ว
Tá todo mundo falando que me viu por lá.
เตรียม ตัว ฮึบเริ่มช้าๆก่อนฮึบ อ่าส่งฮึบช้าๆฮึบดีมาก นะกดลงไปดีมากหาฝ่าเท้า
Mas é agosto de Deus, compadre.
ใช้ฝ่าเท้ากด
Eu acho que me viram, hein? A casa.
อย่ารีบอย่ารีบส่งก่อนช้าๆฮึบ ฮึบ
Sua amiga piriguete fica te ligando. E até pelo Orkut já foi te avisar que eu tava na rua, tava aprontando. Quem me viu mentiu, eu não tava lá.
เอามาส่งบอลมานี่ ส่งบอลมานะอย่าเพิ่งรีบปาดเดี๋ยวรอก่อนเพชรเข้ามานะเพชรเข้ามาเฮึบเฮึบปาดใกล้ๆเอาส่งรอก่อนเฮึบเฮึบปาด อ่ะ
Caô, conversa mole, o cara chega de mansinho pra poder.
อ่าเตรียมตัวเริ่ม
Esse baratino ainda vai dar problema.
เฮึบ ปาด อ่าส่ง
É, compadre, desde que inventaram o celular.
อ่าดีมากดีมาก เออ ใช้ฝ่าเท้ากดลงไป
Meu amor, você tá se enganando. Não vi você me ligar, eu estava em casa
เอาเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วเฮึบ
pra vibrar. Pra mulher apaixonada, pouca explicação.
ใช้ฝ่าเท้ากดลงไป เออมีสไลด์ด้วยเร็ว เฮ้บปัดอ่าส่ง
Cansei de ficar me explicando.
อ่าเหมือนจริงสมจริงสมจังเฮึบถึง โอเคต้องกล้าเล่นต้องกล้าเล่น
Ia perguntando se eu não sou um bom partido para
โอเคเยี่ยม
Caô, caô, conversa mole, o cara chega de
ในการเปลี่ยนทิศทางบอลโดยใช้ฝ่าเท้าถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้จริงในการแข่งขัน แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องกดฝ่าเท้าลงไปให้ลูกบอลไปในทิศทางที่เราต้องการถ้าทำบ่อยๆความแม่นยำก็จะเกิดขึ้นครับ
Mansinho pra poder te enganar.